ปูนปูน น้องมียูเดินตามหารถไฟ วันนี้รถไฟพัง น้องมียูไม่ได้นั่งรถไฟเลย รถ อ้อย อ้อย มีเครื่องบินให้เด็กๆ นั่งด้วย เออ หนูขึ้นหางมันเลย เออ หนูขึ้นหางมัน เออ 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 ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เออ เออ เกาะเครื่องบินไป
จ๋า ลื่น ลื่น
เด็กๆ เล่นเครื่องบิน เครื่องบินปลอม ระวังล้มนะลูก
มันลื่น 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 มาแล้ว มันลื่น
มีบูบูด้วย โอ้ มีลาบูบูด้วย ไม่ทัน มานี่ยู ยู พี่เขาจะถ่ายรูป พ่อถ่ายวิวก่อน เดี๋ยวจับมันก่อนนะ เดี๋ยวทอนเอาลงไป
แล้วลงมา ไปดูบูบูดีกว่า ตรงทางนั้นคือตรงกอง
เออ เออ เดี๋ยวทอนถ่ายวิวก่อน วิวนะครับ วิวบรรยากาศ จับ จับ จับก่อน เดี๋ยวมันหลุดไปนู่น
ระวังตัว ทุกคนคะ มียูจะพามาเล่นหิมะค่ะ หิมะกลางแดดค่ะ ว้าว
อ้าว ค้างไว้นั่นแหละ
ค้างไว้ มียูโทรหาใคร โทรหาใคร ยูโทรหายายชนแล้ว
โทรศัพท์ดิ โทรไปไหน เอา เอา หนูโทรไปไหนอะลูก
โทรหาพี่ไร โทรหายายชน โทรไหม โทรหาพี่ไรไหม
เราเข้าไปดูข้างในกัน นี่บรรยากาศข้าง เย้ ยูยิ้มหน่อยแล้ว
เย้ หันมาให้ป๊าป๊าหน่อย
ยูเดินไปดูอะไร ไปลูกไป ก็ยูเข้ามาในนี้แล้ว ไปเลยลูก นั่น ไป ยู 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 อะไรเนี่ย ยู ดูอะไรเนี่ย มาจับดูดิ มันคืออะไรลูก ไหน มองดิ จับดูมือดิ ไปลูกไป ครับ มียูเข้าถ้ำครับ รถไฟไม่มีวันนี้ เดินเข้าถ้ำเองเลย ไหน ไปไหนต่อ หมดยัง ใช่ ไป ไป เดินไป ยู วัว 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 ลูก นู่นวัว ไปดูวัว เออ ไปดู ไปดูดิ วัวดิ เฮ้ย เฮ้ย นู่นรถไฟ รถไฟจอดรออยู่นู่น
รถไฟจอดมียูรออยู่นู่นไง
นู่นไปดูรถไฟ เออ
มาเลยค่ะ
สวนดอกไม้ครับ ดู ตอนเย็นๆ เอ้ย ตอนเช้าๆ มานั่งชิล
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ลูก ไปดูวัวก่อนดิ นี่ดูวัว วัว วัว นี่รถไฟ ในที่สุดมียูก็ตามหารถไฟจนเจอแล้ว ในที่สุดมียูก็ได้นั่งรถไฟแล้ว เย้ เย้ก่อนเร็ว นี่ไง ในที่สุดมียูก็ได้นั่งรถไฟแล้ว เย้
ไปดูนู่น
รถจี๊ปด้วย ฮะ เออ โอ้ บรรยากาศด้านใน ถ้าใครไม่ได้พักที่นี่เข้า มายากนิดหนึ่ง โอ้ มียูมุดป่าไปแล้ว นู่น อายูไปนั่งรถไฟเหรอ รถไฟไม่วิ่ง รถไฟน้ำมันหมดลูก รถไฟไม่วิ่ง รถไฟน้ำมันหมดแล้ว เสียใจ น้องเสียใจร้องไห้เลยครับ น้องอุตส่าห์มาว่าจะขี่รถไฟ ไม่ได้ขี่รถไฟ โอ้ เสียใจ เสียใจไหมลูก เสียใจไหม หมดแล้วลูก รถสุดท้ายแล้ว มียูจะมาซ่อมรถไฟเองเหรอลูก โอ้ ดูน้อง เอาขึ้นเอง เออ เออ ชอบไหม ชอบไหม เย้ก่อน เย้ก่อน โอ้ นั่งเลย ขึ้นมาจากเรือเราก็ไปดูสวนกุหลาบต่อ แดดนะครับ แต่ไม่ค่อยร้อน ยูรอก่อน ขึ้นไปเลย เอาวิ่ง นางชอบมาก วิ่งกระจายเลย แต่พ่อกับแม่สิ ความดันจะขึ้นแล้ว บายบายพ่อมานี่หน่อย หันมาบายบายพ่อก่อน นาง ยู ยูครับ ไม่สนใจเลย พ่อจะเป็นลมแล้วลูก ปอปอยเป็นลมแล้ว วัว วัวอยู่ไหน นู่นวัว กลับเลยครับ กี่ท่านครับ สอง โอ้
เด็กหนึ่ง เอามา ไป
ได้ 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 ได้
ไปขึ้นก่อน ไปขึ้นหนึ่ง
ไปเร็ว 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 พี่เขารอ
พี่เขารอเหรอ
ครับ ไป เฮ้ย ตรงนู้น
ร้อนไหมลูก
ร้อนมาก แต่ถือว่ามันไม่ค่อยอันนี้ เรากลับแล้ว นี่ ปากอะไรวะเนี่ย มังกรนะ
จระเข้
จระเข้ จระเข้ ดูบ้านพักนะครับ นี่ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย นี่ ดูบรรยากาศ นู่น นู่น นี่ ง่วงนอนแล้ว ถ้าเราได้นั่งรถไฟ อุ้ย นี่ไง ได้มาเจอไอ้นี่พอดีเลย เขากำลังเล่นโฟม เดี๋ยวรู้ไหม เมื่อกี้ตอนถ่ายเลยไม่ได้กด แม่งเสียดายมากเลยอะ เออ อยากให้ลูก นี่ ปาร์ตี้โฟม ปาร์ตี้โฟม เดี๋ยวพายูมาเต้นปาร์ตี้โฟม โฟมก่อนลูกไป เดี๋ยวล้มนะลูก ยู ยู เดี๋ยวล้มนะ ยู เดี๋ยวล้มนะ เดี๋ยวล้มนะลูก ดูเด็กๆ ชอบมากเลย ดู มีอยู่ ปาร์ตี้หิมะ หิมะ นั่น น่า หิมะนู่นครับ เย้ ต่อไปนี่ เดี๋ยวระวังล้ม อุ๊ย ระวังล้มลูก จับให้ดีดิ เอา เอา อิ๊ย จับให้ดี มันมาแล้ว มาแล้ว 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 ได้อยู่ ไปตรงกลางเลย ยาย รถ รถ ระวังรถเด้อ มา ปาร์ตี้โฟมครับ ดูครับ ยู ระวังรถนะครับ รถมา บาย บายรถก่อนลูก บาย หา ระวังรถลูก ระวังรถ ยายไปอยู่ฝั่งนู้น หันหน้าไป หันหน้าไปยาย ยายหันหน้ามาเลย นี่ครับ หิมะครับ หิมะครับ หิมะในอากาศร้อนๆ นี่ หิมะ ดู ดู ดูหัวน้องเต็มเลย ดูครับ นี่ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ พามียูไปกินไอติมก่อน ไปก่อนครับ